สวัสดีครับ นี่คือบัตรแสดงตัวตนของผมนะครับ ผมชื่อนาย Ritthichai Khankeao ชื่อเล่นชื่อบาสครับ จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยเพชรบูรณ์ครับ ผมเกิดเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับ มีอายุครบ สิบเก้า ปีครับ พ่อผมชื่อนายชุมพลขันแก้วครับ แม่ผมชื่อนางสอนจันทร์ขันแก้วครับ ผมมีพี่น้องสามคนครับ พี่คนแรกชื่อนางสาวพรประพินขันแก้วครับ พี่คนที่สองชื่อนางสาวพรประภาขันแก้วครับ ส่วนผมเป็นคนสุดท้องครับ อาหารที่ผมชอบนะครับ กะเพราหมูกรอบครับ และหมูทอดกระเทียมครับ และกีฬาที่ผมชอบนะครับ เป็นกีฬาประเภทฟุตบอล ฟุตซอล เพราะผมชอบในการเลี้ยงบอล ผมมีความคล่องเฉพาะตัวครับ และอีกทั้งผมยังเก่งในการเลี้ยงลูกด้วยครับ และวิชาที่ผมชอบนะครับ เป็นวิชาคณิตศาสตร์ครับ ผมชอบในการคำนวณคิดเลขเร็ว และมันทำให้ผมรู้ว่าอยากค้นพบสิ่งใหม่ๆในคณิตศาสตร์ครับ สีที่ผมชอบนะครับ สีฟ้านะครับ เพราะทำให้ผมรู้สึกสงบร่มเย็น และยังมีความคิดสร้างสรรค์ที่ได้มองสีฟ้าด้วยครับ งานอดิเรกของผมนะครับ ผมชอบเล่นกีฬา ผมชอบอ่านหนังสือ และผมชอบฟังเพลงครับ อาชีพที่ผมใฝ่ฝันนะครับ คือครูคณิตศาสตร์ครับ เพราะว่าถ้าเราทำในสิ่งที่เราชอบ เราจะมีแรงบันดาลใจในทำในทุกๆวันครับ ถ้าผมได้มีโอกาสรับคัดเลือกเข้าศึกษาต่อมหาวิทยาลัยพิบูลสงคราม คณะครุศาสตร์ สาขาคณิตศาสตร์ ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ และผมเชื่อว่าผมสามารถเป็นครูที่ดีได้ครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับ ผมอยากเป็นเหมือนพ่อผมครับ พ่อผมทุ่มเทให้กับอาชีพนี้มาก พ่อผมรักนักเรียนทุกคนครับ แบบสร้างรอยยิ้มให้กับนักเรียนทุกคนได้ครับ ผมอยากสร้างนักเรียนให้เหมือนกับพ่อครับ มีอนาคตที่ดีต่อไปครับ คติประจำใจของผมนะครับ ถ้าคุณคิดว่าฝันได้ คุณก็ต้องทำได้ครับ ขอบคุณครับ